อืม
วันนี้เชฟกินอะไรครับ
เผ็ดไหม
เชฟกินข้าวกับส้มตำอร่อยมาก
ส้มตำครับ
เห็นแล้วอยากกินเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เริ่มกินเผ็ดได้แล้วนั่นเนี่ย
เผ็ดไหมรู้นะทุกน้ำเพื่อน
เผ็ดนิดนึงแหละเนาะส้มตำเนาะ
อืม
มีไข่เจียวด้วยแต่เชฟอยากกินส้มตำ
อยากชิม
บอกเพื่อนๆหน่อยดิรสชาติเป็นไง
อร่อยครับ
อร่อยโอ้
กำลังสั่งแบบพริกน้อย
อย่างนี้อร่อยใช่ไหมโอ้กินข้าวเก่งเลย
ๆอืม
<laughs> ทำให้กินข้าวอร่อยนั่นเนี่ย
น้ำไหม